สวัสดีครับผม Dr.Raiman Boonthom นะครับวันนี้ ได้ต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเกียรติและเป็นคนสำคัญของประเทศทางด้านการกีฬาคือท่านอดีตรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับท่าน ดร.ทินกร นำบัญจิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกท่านครับท่านสมชัย
ใหม่จันแดง
ใหม่จันแดงครับเป็น
เป็นรองอธิบดี
รองอธิบดีการ
กรมการ
กรมการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอีกท่านท่านสามารถครับแนะนำตัวเองนะครับท่านสามารถ
ผมสามารถบุตรานนท์ครับ
ครับ
เป็นผู้ช่วยอธิการสถาบันการพละศึกษาจังหวัดวิทยาเขตเชียงใหม่ครับ
มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับวันนี้ นำทีมต้อนรับโดยท่านพันเอกอดุล
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ กล่าวต้อนรับหน่อยครับ
ครับวันนี้ก็ในส่วนของสนามกอล์ฟจิรประวัตินะครับก็ ถือว่าได้รับเกียรติจากอดีตท่านรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับวันนี้
การท่องเที่ยวและกีฬา
ในส่วนผมนะครับพันเอกอดุลเถินวนาก็เป็นผู้ดูแลสนาม เหมือนเป็นนายสนามนะครับ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวในส่วนของสนามเราเนี่ยนะครับ ความยากความง่ายเดี๋ยวก็ไป ดูในสนามว่าพี่เขาเคยตีอยู่แล้วนะเคยเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ก็ขอ อนุญาตเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ พันเอกอดุลเข้ามาทำกิจการสนามกอล์ฟที่นี่ทุกอย่างพัฒนาขึ้นหมดเลยป๋ากินที
เยี่ยมมาก
tee off ดูสิครับเก็บหมดทุกอย่างอันนี้ขอชื่น
ผมมาเห็นคราวนี้ก็รู้สึกแปลกตา
แปลกตายไหม
ครับเนื่องจากว่าผมเคยมาเล่นตั้งแต่ก่อนเกษียณ
ครับ
เขาก็เกิน14 ปีละ
ครับ
นะครับมาคราวนี้เอ๊ะเห็นทั้งพื้นสนามแล้วก็ทีองทีออฟนะครับก็ รู้สึกว่าท้าทายดีเลยต้องคิดถึงท่านก็เลยมาหน่อยครับก็ได้มีโอกาสได้พบกับท่านนะพันเอกอดุลครับ
ครับก็ขอบคุณมากครับก็ในส่วนที่สนามดีขึ้นนะก็
ถ้า
เป็น ความเอ็นดูของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่31นะฮะท่านมีนโยบายที่จะปรับปรุงพัฒนาสนามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งปัจจุบันก็ พลตรี สาธรศิริยานนท์นะครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่31ท่านก็จะได้ปรับปรุงนะครับเดี๋ยวพอเล่นไปนะครับแต่ละหลุมละหลุมเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าจะมีการปรับปรุงหลุม5นะครับดูร้านค้านี่ เห็นตรงหน้าเนี่ยฮะ
ใหม่กิ๊บเลย
หน้าเข้าแล้วก็ห้องน้ำมีการปรับปรุงเกือบทุกหลุมนะครับครับก็ ตีไปชมไปดูครับอันไหนที่
ถ้ายังไงประมาณสัก จะให้ ทางแขกเรามาคอมเมนต์ complain สนามคอมเมนต์ดีกว่า
คอมเมนต์
ว่าเป็นยังไงมั่งว่า
แนะนำ
เห็นว่าอีกวันที่เท่าไหร่จะจัดเป็นกอล์ฟระดับ
ในวันเสาร์ที่4มีนาคมนะครับสนามเราก็จะจัดทัวร์นาเมนต์การแข่งขันประจำปีของสนามเพื่อนำรายได้มาปรับปรุงสนามเนี่ยนะครับ ก็ฝากเรียนเชิญนะครับนักกอล์ฟทั่วๆไปหรือคณะของพี่นะครับถ้ายินดีจะมาร่วมแข่งขันในวันที่เสาร์ที่
ครับ
4 มีนาคมนะครับก็เรียนเชิญนะครับครับ
โอ้ครับ ต่อไปมีโอกาสก็คงจะได้ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆหลังจากที่ได้มาเล่นวันนี้นะครับก็
ครับผม
อาจจะประทับใจนะครับต้องขอบคุณท่าน ในสนามเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับครับ
ก็
ท่านพันเอกอดุลครับ
เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักเราค่อยมา ค่อยคุยกับสภาพสนามทุกอย่างดีขึ้นยังไงนะครับขอบคุณหัวหน้ามากครับ
ได้ครับ ได้
ครับครับก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ขอบ